ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้ <laughs> คืออยู่ในเกม PUBG Mobile วันนี้อายนะก็จะมาหา ที่เล่นอีกแล้ว มาดูว่าใครจะ เป็นผู้โชคดีได้คุยกับอาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไมเคิลครับไมเคิล
เดี๋ยวนะ
หัวเราะอะไรล่ะครับ
ไมเคิลเป็นไมเคิลเป็นลูกครึ่งเหรอ
ครับผมเป็นลูกครึ่ง พ่อเป็นฝรั่ง
เป็นลูก
ส่วนแม่
แล้วแม่อะ
เป็นมะม่วง
เอ๊ะ
ถึงกูจะรู้ว่ามันเป็นมุกนี้นะแต่
กูรู้
กูก็ขำอยู่ดีอีสัตว์
กูรู้
ผมรู้แล้วว่าพวกคุณต้องถูกใจ
คือปายหรือเปล่าไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึงงงอะไรเนี่ย
โอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยคุยกัน คำดาวคำดาว ไม่ต้องตะโกนคุยกันก็ได้
เออรู้แล้ว
กูขำอ่ะใจเย็น
ไม่ได้ตะโกน
ๆอันนี้คือแบบว่าเป็นลูกครึ่งฝรั่งมะม่วงแล้วใช้แบบภาษาอะไรคุยกันอะ
ก็ใช้ภาษาไทยกับ English คุยกับคุณพ่อ my dad
English เหรอ speak speak English หน่อยได้ไหม
English
speak English หน่อยได้ไหม
จะเอาแบบไหนจะเอาแบบว่า professional normally หรือว่า
เอา
ดาทั่วไป
เอาสุดๆเอาแบบเรียวๆคุยกับมันหน่อย
เอาแบบ professional เลยอะขอแบบ professional เลย
professional ที่คุยกับ daddy ทุกวัน Hey my dad give me your money please I need that to buy a car.
Yeah yeah
มึงคุยกับเขาดิ
กูรู้ กูฟังรู้เรื่องว่ามันเก่งวะแต่ว่าอังกฤษก็ยังติดสำเนียงแต่งๆอยู่อย่างเงี้ยหรอ กูนึกว่า กูนึกว่าพูดอังกฤษแล้วมันจะไม่แปลงอ่ะ
<laughs>
ลงบ้านนู้นนะ
Watch out!
กู
พอดีอยู่ที่ประเทศไทย
เออ
ติดคุ้นชินภาษาไทยมากกว่า
Marked a location.
พูด พูดอังกฤษก็เลยติดสำเนียงแปลง กู พาไม่หรอเอีย เขาชื่ออะไรแล้วนะไมเคิลเหรอ
ไม่ขอไม่ขอ
มันเก็บกล่องมันเก็บกล่องไมเคิลมันเก็บกล่องในห้องนั้น
มันตายมันตายโอ้โอ้ help me please help me please
เออเออเออ เหี้ยรั่วว่ะ
Do you have medicine? I need medicine.
อืม I don't have
มี
I have that
อยู่นี่อยู่ นี่
Watch out!
ข้างหลังอ่ะ
โอ้โอ้ thank you.
กูถามจริงนะเล่นเกม
โอเค
เล่นเกมพูดอย่างนี้ทุกตาปะพูดอย่างนี้กับทุกคนปะ
ถ้าพูดอย่างนี้ทุกคน I คง
เหนื่อยไหมอ่ะไม่ กูรั่วเลยอ่ะ
Nice.
One more.
โอเคดาว
Watch out!
โอเค
วันมอนี่ไปยัง
เอ้ยมีตัวมาเพิ่มเต็ม
ยัง
Watch out!
เลย ในห้องข้างล่างอ่ะ พี่แดนไปดูในห้องข้างล่างนี่ในบ้านอ่ะ
โอ้
โอ้โหไม่ทัน
ข้างบน
ยิง
second floor second floor.
โอ้ยกระตุกอีสัตว์
Don't give up. Your teammates can still recall you.
อยู่ตรงไหนวะ
ข้างบนบ้านเพื่อนมาเพิ่มด้วย
แดนไปตัวมา
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Awesome.
Nice.
Thanks.
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเอาไป
Help!
อุ้ย
อู้ไม่ออกไอ้เหี้ยมันมีบ้านตรงนี้หรอ
วิ่งทางนั้นทำไม
ไม่ใช่ก็ไม่ให้มึงออกไปมึงให้กูไปทางไหนอะรถอะหลังคาหลังคา
อยู่ไหนอะหลังคา
ก็รถอยู่ขวามือ
ขอโทษกูสับสนบ้านนิดหน่อย อุ้ย
วู้
เกือบตาย
Awesome.
Nice grenade.
เฮ้ยเบอร์สามไปชุบหน่อยได้ไหมครับ
Help!
โอ้
โอ้ ไม่ไหวอ่ะดูดิอะไรอ่ะ สองรอบแล้วอ่ะเอ็กต้า
Watch out! Help!
ไอ้เหี้ยกู
โอ้โห
ทำไมกูไม่รู้มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไอ้สัส โอ้โหวิ่งสองตัวงี้เลยทีเหี้ย
จะไปรอล็อบบี้
โอ้
โอ้ยเหี้ย กูต้องไปยังไงกูต้องไปทางไหนเหี้ยอะไรเนี่ย
Many enemy มากๆเลย
ตายเอ้ย
โอ้
ว้าย
Nice nice.
ไปแล้วครับไปแล้วผมพักก่อน
โอเค bye bye see you later.
แล้วครับสวัสดีครับ
แทงกูมาแล้ว
อ่า คนไทยปะ
แทงกูมาแล้ว
สวัสดีครับเป็น
ในแครี่นะ
เล่นเล่นครับ
สวัสดีครับอันนี้ค่ะ อันนี้ขาด mage นะ
ได้ครับได้ครับได้ครับเล่นพอดีเล่นทุกตำทุกเลนเลย
โอเคโอเคโอเค mage เคลียร์กลางเสร็จเดี๋ยวเดินกันป่าให้หน่อยนะเดี๋ยวมันเข้าบัว
ได้เลย <laughs> ได้เลยครับได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์กลางให้
โอเคครับ
Don't worry don't worry
สวัสดีครับผมไม่เมดเน็ต อะไรนะ
don't worry don't worry ไม่ต้องกังวล
โอเคโอเค
อ่า
อ่าอุ้ยข้างหน้ามีพี่
ว้าว
โอ
many
I need a
้
people
weapon.
มาดิกูได้
Nice shot.
บ้านก็ไม่ได้ต่อ
One knock, one knock, one knock.
9-1, 9-1.
Two knock, two knock, two knock, two knock.
หน้ามีไหม
What? One more, one more. Yeah. Oh, outside, outside, outside. 9-1.
Go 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 go
Go, go.
Nice try, nice try, nice try.
<laughs>
เด็กชายผูกคอเหรอ
นั่น necktie.
อ๋อเด็กชายผูกคอ
เหี้ยกูจะบ้าไอ้เหี้ย
คือจะว่า
Enemy มีไฮมีเฮลมีพี
โอเค
Help.
อ้าว
เดสมอลเลยเดสมอลเลย
เหี้ยไม่รอดเลยไปก่อนแล้วเหี้ย
You number two.
<laughs> I'm gonna die.
Okay.
กูเหี้ย
You not gone. You die.
ว้าย
<laughs> You die.
Yeah, I'm die.
มาดิเดินโดนกูสวน
อยู่นี่อยู่นี่
น่ายิงอยู่แต่บนเขาก็มีนะ
Grenade, grenade. Be careful.
Help!
เขาเจ็บป้าเห็นปะ
No.
อยู่สามชั้นพี่
Watch out!
ทีมเลย
So very lonely อ่ะ
Okay.
ทีม เลย
<laughs>
เมดเมดเมดทีมเลยเมดเมดเมดกูทำอะไรเมดกูขับรถ
Not how, not how.
ชน บ้านเฮีย
Wrong house, wrong house. <laughs> Okay, okay. I'm coming, I'm coming.
ขับรถชนบ้านอ่ะ
I'm coming, I'm coming.
Attack, attack, attack.
วัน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 ลงมาแล้วลงมาแล้วบินหนีที่นี่บิน
One more.
เป็นนี่เป็นนี่
หนี
Watch out!
Oh, he's scared. No, no, no. He not. Oh shit. Yeah.
Nice, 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 nice.
Oh, oh, oh.
ใช่ตัวนี้เหรอ
ไม่
Yeah.
บินมาฝั่งผมนะ
ไม่ ว้ายว้ายว้ายจะโดดไปหามันทำไมล่ะไอ้เหี้ย
Knock down, knock down. He down, he down.
ซองเหรอวะกดหน่อยกดหน่อยกดหน่อย
He down.
ไปรีกูด
Yeah.
เฮียตีหัวแก้ม
I'm revive you.
แต่พี่โดนไอ้เนี่ยแหละยิง
ตีหัวเครื่องจะสู้ตีหัวดอได้เหรอ
อืม
What is Hodor? What is Hodor? Hodor, what is mean?
เออหัวดอแหละ
Hodor.
It's very beautiful.
<laughs>
Yeah 17 องศา Very cool.
ไม่สี่พูดไทยได้เลย
พูดได้เขาพูดได้เขาเป็นคนไทยพูดไทยได้นิดหน่อย
ผมเป็นลูกครึ่งครับลูกครึ่ง
ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ
ค่ะนี่เป็นลูกครึ่งเหมือนกันเป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
Yeah.
ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ
เป็นลูกครึ่งจริง
อายเขาพูด
เฮียกบกลายพันธุ์ เคโลโลไอ้เหี้ย
ๆเคโลโล
แต่เล่นนะ
โอ้พี่เป็นลูกครึ่งบกครึ่งน้ อุ้ยอ้าว
อุ๊ย
เป็นงั้นเอารถติด
เฮ้ยรถเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อ่ะ maybe อาจจะติด finance
เออติดไฟแนนซ์เขาว่างั้นอะ
อ่า
เออเขาบอกว่าเพื่อนติดไฟแนนซ์ยังไม่ได้ไปจ่าย
หาที่ไปอ่ะแม่งไม่มีที่ไป ไหนดีวะ
<laughs>
ที่เวนี้แน่เลยนะ พี่ชายพร้อมนะ
Yeah, I'm ready, I'm ready.
ไอ
Let's go.
โอ้
โอเค
ไม่มีตัว
No.
ไม่มีเลยอ่ะ เปล่าพี่ผมจะมาเอาไอ้ดอก
แต่ว่าได้โกอ่ะ
ผมจะมาเอาไอ้ดอก
เสียรถอะ
ใหญ่
ยังไม่ข้ามน่าจะยังไม่ข้าม
อ๋อ
Oh, I'm coming, I'm coming. I see them, I see them.
พี่ carry กูจะตาย
They're very low, they're very low,
ใครแม่งมายัดหัว
they're very low.
Help!
What?
โอ้ยมีกระสุน
ฮะ พี่ carry กูแตก carry กูโดนลากเลย
ไม่เราคือทำอะไรอ่ะแล้วไอ้นี่ทำอะไรอยู่เนี่ยไอ้
วิ่งไปเอารถไง
เบอร์หนึ่งอ่ะ
รถสำคัญกว่า
โอ้โห knock one, knock one, knock one, one down, one down.
โอเคโอเคโอเค
เพื่อนบอกน็อกสี่ เพื่อนบอกน็อกสี่
What?
ไม่ยิงลอดใต้ท้องรถได้นะน่ะ
โอ้ต้นไม้จะบังกับ
โอ้ยต้นไม้เป็นโล แล้ว
Knock two, knock two, knock two.
ไหน
Let's go bro let's go bro
แท็กแท็กแท็ก
come on come on
Up, let's go.
ตุ้ม
เฮ้ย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 หนุ่ม
ตาย ยิงได้ไหม
มาดิ
สวย
ดวงด้วยงงไอ้ที่นี่งง ยิงช็อตงง
Nine. They can revive.
เอ อเพื่อนผมไปละ
They can revive.
แกเนตบีคายโฟ
Oh,
อ๋อ
just one, just one. What?
Sorry bro แกเนตอยู่แกเนตอยู่ มันอยู่ไหนอะเพื่อน
I'm okay. It's smoke.
เห็นไหมสโมก
It's smoke.
โอ้สโมกไม่เป็นไร มีเน็ตไหนพี่ชาย เด็กกี่ตัวแล้วอะ
I know, I know. Two of them. Two of them.
โอเค เฮ้ย
หัว
ตัวไหนบ้างเนี่ย โอ้ย
ไม่ถูกละ
Yeah.
What's your name เนี่ย
Michael. My name is Michael.
โอเค Michael Where are you live อะ You live in USA เหรอ
Now I live in Rayong.
อ๋ออะไรอ่ะ
Rayong, yeah.
ยังไม่ได้
แล้วเขาเชื่อได้ไงว่าผมมาจาก USA วะเนี่ย แล้วเชื่อจริงวะเนี่ยเชื่อจริงเชื่อหลอกก็ไม่รู้